ครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมก็ยังอยู่ที่ชุมชนเชื้อเพลิงนะครับเขาบอกว่ามีเรื่องราวหนึ่งถ้าคุณผู้ชมได้เคยเห็นในนิทานนะนิทานเขาบอกว่าสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดแต่วันนี้เรามีเรื่องราวของคุณยายกับหลานๆทั้งเจ็ด เรื่องราวชีวิตเขาจะเป็นยังไง และเขาอยากกินเมนูอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมๆกันมาคุณผู้ชมมา สวัสดีครับ เจ้าชายมาแล้ว ใช่คุณยายไหมครับ ไม่ใช่คุณยายนี่เปิดมาแล้วพามหามไปเข้าไปอันนี้เป็นประตูบ้านเขานะ คุณผู้ชม ได้ไหมยาย
ได้นั่งไปเลยขาดพัง
โอ้ย มีหลอดยุบด้วยสวัสดีครับ นี่คือเจ้าของตำนาน ที่เขาเรียกว่าปกติมันมีแต่สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด
อ๋อ
นี่ยายคือสโนไวท์ ใช่ไหม มีหลานทั้งเจ็ดมีหลานเจ็ดคน
กี่คน
หลานเจ็ดคนเท่ากับว่ายายก็มีลูกเจ็ดคน
ไม่ใช่คน ไปท้องเดียวกัน7 คน
ฮะ
ท้องเดียวกันหมดนะไม่ใช่คนละแม่เดียวกันละ7 คน
แม่เดียวกันมีลูกเจ็ดคน แล้วพ่อ
ไม่มีสักคน
เจ็ดคนไหนเจ็ดคนอันนี้คือคนล่าสุดเลยปะ
นี่คนที่7
นี่คนที่เจ็ด
แต่ทำไงก่อน
คุณหน้าตาสวยอะ
ทำไงก่อน
สวัสดีค่ะก่อนอ๋อปิดปากเราทำไมก่อนเด็กที่นี่นะฮะเวลาเจอคนใหญ่คนแปลกหน้าเจอหน้าทำไงก่อน ปิดปาก ฮะ เขาจะสวัสดีค่ะเจอหน้าเจอคนแปลกหน้าทำไม แม่ไม่ให้พืชแม่ไม่ให้พืชใช่ไหม ยิ้มไหนอ่ะนี่มีคนหนึ่งแล้ว
ก็เมื่อกี้ไป
ตอนนี้ที่อยู่เนี่ยมีกี่คน
เตะบอลเมื่อกี้หน่อยตัว
ไปเตะบอลไอ้คนเตะบอลน่าอายุเท่าไหร่
เตะบอล และอายุ ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อายุดูรัฐบาลอยู่
ชื่อยุทธคนนี้ชื่อยิ่งรัก
<laughs> ไหน
นี่ยิ่งรัก
จริงไหมเนี่ย
จริง
ไหนยิ่งรักมานี่เหรอลูกแล้วยิ่งรัก เดี๋ยวนะนี่ตั้งชื่อประชดใครด้วยยาย ฮะหรือว่าตั้งชื่อตามปีเกิดว่าอ๋อออกมาปีไหนใครเป็นใคร
เขาออกมาเนี่ยมาออกมากัน จ้า ใครเป็นนายกก็ชื่อไปเลย
ตั้งชื่อตามคนที่เป็นนายก อันนี้เกิดสมัยนายกยิ่งลักษณ์
และยุทธ
ก็เลยชื่อยิ่งลักษณ์
จ้า
แล้ว
อายุ
ที่ไปเตะบอล
คนที่6ไม่
ไอ
อายุที่ชื่อยุทธนะคนที่ 6ไม่รู้ออกไปเที่ยวไหน
อยู่ไหน ตามหาไม่เจอ
เจอแต่เขาไปทางรถไฟอ่ะ
อ๋อไปตรวจงาน แล้วที่ตั้งชื่อ แล้วเราเรียกเลยแบบว่าอายุธหรือว่าปกติเรียกคุณยุทธหนูยุทธก็ไม่ได้อายุธ
หยุด
เวลาโมโหว่าอายุธ เวลา
ไม่รู้ไม่รู้ก็แล้วแต่
ผู้ชายปะคนนี้ผู้ชาย
ใช่
ยายไม่ใช่ว่าเอามาเห็นผมเป็นตลกแล้วก็เอาชื่อหลานตลกตลกมาให้ผมนะ
เออ ไม่
ชื่ออายุธจริงๆ
ชื่ออายุ
ถามในชุมชนเนี่ยรู้เลยว่า
อ่า
ไอเนี่ยคืออายุธ
ดื้อ
ดื้อ ไม่ยอมออกสักที
<laughs> คนที่หก
คนที่หกอ่ะแล้วเวลาอายุธพูดกับยายพูดยังไงคุณยายยังไงวันนี้ผมจะไปเตะบอลใช่ไหมไม่ต้องมาตามหาผมใช่ไหม
ไม่เตะบอลไม่ใช่ชื่อยุทธนะ
อ้าวเตะบอลชื่ออะไร
ชื่อไอ้ตี
ไอ้ตีนี่เป็นนายกรุ่นไหน
นะไม่ใช่
ไม่ แปลว่าคนชื่อตีนี่อายุเยอะแล้ว
คือ อายุ10 กว่าขวบ 12
อ๋อ10 กว่าขวบและยุทธอ่ะ5 ขวบ
อายุ6
6 ขวบเออใช่6 ขวบและยุทธนี่ชอบทำอะไรไม่ทำอะไรเลย
เด็ก
เด็กไม่ทำอะไรเลยวันๆไม่ทำอะไรเลยไปชาวบ้านชาวช่องเขาด่าไปเรื่อย
เอ้า
<laughs> ดื้อดื้อดื้อ
ฮะ ดื้อดื้อไม่ยอมออกดื้อ
พี่สาวไม่เลี้ยงอ่ะ
ก็
เดี๋ยวก็ดื้อ
6 ปีนี่ไม่มีผลงานอะไรเลย
อะ
เห็นไหม เอ๊ะทำไมยายหัวเราะแปลกๆวะหมายถึงหลานยายเนี่ยอายุธเนี่ย6 ปีไม่ทำผลงานอะไรเลยดื้อ <laughs> รายการของผมอะเป็นรายการที่ว่าทำกับข้าวผ่านไลฟ์สดชื่อเมนูเตาถ่านร้านทุ่ง อ่ะทำเตาถ่านปันสุข
นะ
อยากกินอะไรอ่ะเด็กๆมานั่งนี่มานั่งใกล้ๆเราเร็วมา
อยากกินกุ้งกุ้งมัน
ฮะ อะไรนะอยากกินปีศาจคนอะไรอยากกินปีศาจ อยากกินพิซซ่าไม่มีลูก
ไม่เอาหรอกเอากุ้ง
เนอะเตาถ่านปันสุขจะไปทำพิซซ่ายังไงอันถามนี่ดีกว่าคิดดีดีกว่าไปถามยิ่งรักไม่ไหว
ว่า
นะ อยากกินอะไรลูก
กุ้ง
อยากกินกุ้งเผา เอากุ้งแบบว่ากุ้ง ที่มีหัวมันเยิ้มๆมานะเยิ้มๆเดี๋ยวเรามานั่งย่างกันตรงนี้
แล้วเขาก็สารมาให้ประธาน
อะไรนะ
บางทีเขาเอาสารมาให้เด็กเยอะ
อ๋อเอาข้าวสารมาให้
มายายด้วย
เอานี่ก็เอาข้าวสารมาให้คุณผู้ชมเดี๋ยวดูเลยนะนี่ ชุมชน เอาข้าวสารมาให้
อ่า
นี่นะครับเอาข้าวสารตัวนี้มาให้ แล้วก็มีของที่ในตู้เย็นนะ ตู้เย็น เดี๋ยว มีน้ำอยู่2 ขวด ฝาตู้ไปไหนคุณผู้ชม ไม่มี อ๋อตู้เย็นอยู่ข้างบนโน่น โอเคตกกระจายหมดเอาเป็นว่าผมไปหากุ้งก่อน4 ตัว ฮะ ไม่พอ เดี๋ยวจัดมาให้เลย50 ตัวกุ้งฝอยเรามาย่างกุ้งฝอยกินกัน อ้าวเด็กงงเลย <laughs> เด็กงงยิ่งรักงงครับยิ่งรักงง นะโอเคงั้นเดี๋ยวคุณยายรออยู่นี่เดี๋ยวผมไปตลาดก่อนแล้วก็จะซื้อกุ้งมานั่ง
จ้ะ คุณมากเลย
ย่างนั่งเผากันตรงนี้กินด้วยกันแล้วทานปันสุขแล้วสิ่งที่คุณยายแล้วก็เด็กๆทุกคนจะต้องให้คะแนนก็คือว่าน้ำจิ้มของผมรสชาติจะเป็นยังไงโอเคไหมแต่นี่มีเครื่องครัวมีครกมีสากมีอะไรใช่ไหม มีนะโอเคเดี๋ยวได้มาขอยืมใช้เพราะผมมีเตากระทานมาอย่างเดียว นะโอเคไปคุณผู้ชมไปตลาดกันไปตามหากุ้ง นะครับแล้วดูว่ากุ้ง โอ้โหมีเสาอยู่กลางบ้านคุณผู้ชม เนี่ย เขาก็ทำเป็นเสาได้นะท่อให้ได้ทำเป็นเสาได้นะ ไปตามมา นี่เลยมะนาวที่เรามาใส่ ส้มตำจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ด เด็กกินกุ้ง
บ้านพี่เลี้ยงหมูบ้านหนูเลี้ยงหมีช่วยบอกมาที่เลี้ยงยังไงให้หมีตัวใหญ่
เดี๋ยวเราสุก4ตัวนี้เราก็กินกันก่อน4ตัวนี้แล้วก็ส่วนอีก2ตัวเดี๋ยวเราก็ย่างเพื่อใครนะไอยุทธ
ยังไม่ต้องกินย่างไว้พี่ตี
นี่ยิ่งรักบอกว่าไอยุทธไม่ต้องกินย่างไว้ให้พี่ตีทำไมยิ่งรักไม่ชอบไอยุทธนะครับ ไอยุทธมันดื้อ มันไหลหมดตาจะดีคู่ทำอาม เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้จะได้กินแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูสีหน้าแววตาแล้วก็ความสุข ของน้องพอดี ซึ่งจ้องกุ้งอยู่ตอนนี้ ไม่เคยเห็นกุ้งเหรอลูก กุ้ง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 โอ้อะหนูอยากกินกุ้งหนูอยากกินกุ้ง ใครอยากกินตบมือ ใครอยากกินกุ้งตบมือหนูยกมือ
ดูดีดีหูหมีหูหมู
โอ้อะมายืนถือหน่อยเร็วถ่ายรูปเร็ว
คุณยายจับ
3 คนมาเร็วยิงยักมาเร็ว พอดีถ่ายรูปเลยนี่จับถือตรงนี้หมอก็ยิ้ม
จะจับข้างใน โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวพ่อจะตักมันกุ้งป้อนใส่ปาก เอาบ้า
ที่ร้านจัดการ
ลุก โอ้ย
ที่ร้านจัดการ
นี่ถ้าพ่อมีลูกเยอะขนาดนี้ถ้าพ่อขยันมากเลยลูกนะ <laughs> โอ้ ซ่อมอยู่ไหน
ถ้าหมูของพี่ได้ไก่หมีของหนูคงดีน่าดูถ้าหมูได้อยู่กับหมี เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูมาแย่หูหมีเอาหางหมีมาแย่หูหมู
โอ้ย
หูหมีดูดีดีหูหมีหูหมู
แซ่บมากอ่ะ วันนี้คุณพ่อก็มาทำเตาถ่านให้นะให้หนูได้กินกันสมมุติว่าเป็นตัวพ่อเป็นพ่อวันหนึ่งเนาะ ก็ให้ ลูกๆนะครับโตขึ้นเป็นเด็กดีนะไม่ดื้อกับคุณยายเพราะว่าคุณยายก็เปรียบเสมือนคุณแม่เนาะเลี้ยงดูเราตั้งใจเรียนนะเรียนให้ฉลาดแล้วก็ เป็นคนดีในสังคม ใช่ไหมลูก แล้วก็ สิ่งที่เราจะอยู่ในสังคมได้เราไม่ต้องไปคิดน้อยเนื้อต่ำใจไม่ต้องคิดไปอิจฉาใครว่าเขามีพ่อเขามีแม่บางคนมีพ่อมีแม่อาจจะไม่มีความสุขเท่ากับเรามียายแค่คนเดียวก็ได้ใช่ไหมลูก เนาะแต่ถามว่าเราจะคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ได้ไหมจะคิดถึงพ่อเราคิดได้แต่อย่าไปน้อยใจในโชคชะตาอย่าไปโทษตัวเองเข้าใจไหมคะ ทุกคนนะแล้วมีโอกาส กินใหญ่เลย <laughs> ยิ่งรักกินใหญ่เลยมีโอกาส พ่อจะแวะมาเยี่ยมอีก โอเคและถ้าเกิดเดี๋ยวในชุมชนเนี่ยเขามีงานมีโอกาสเดี๋ยวพ่ออ่านมาเล่นตลกให้ดู
มานะ
โอเคไหม
เคยไปเต้นเพลงฝนเทลงมาที่โรงเรียนด้วยได้ตังค์60
โอเคไหม ได้ตังค์ตั้ง60 บาทไปเต้นฝนเทลงมา โอเคเดี๋ยว
ไปเต้นกับเพื่อน
โอเคเดี๋ยวพ่อประสานกับประธานชุมชนตรงเนี้ยถ้าเกิดมีงาน เนาะเดี๋ยวพ่อมาเล่นตลกให้ดู โอเคสัญญาได้ไหมจะเป็นเด็กดีกันทุกคนอ่ะจับมือกันเร็ว มาจับมือกันเราไม่ได้เป็นเด็กแล้วเขาให้สัญญาว่าจะเป็นเด็กดีเราจับมือทำไมเนี่ยเราแก่แล้วก็ ฝากยายแขกด้วยนะ
งับงับ
ตัวดูแลหลานให้หลาน ก็เป็นเด็กดีในสังคม เนาะยายเนาะ ก็อดทนสู้ไปแล้วก็ยายต้องสุขภาพแข็งแรงนะเพราะยายยังต้องเลี้ยงหลาน หลายคนก็ผมถือเป็นตัวแทน
มะม่วงปลา
เนาะ ก็มอบความสุขให้กับยายแล้วก็หลานๆไม่มาก ก็แต่ให้ด้วยความจริงใจ เนาะมาทำให้ตรงนี้ก็กับรายการเตาถ่านปันสุข ผมมี แค่นี้ เนาะแต่ได้เห็นรอยยิ้มของทุกคน
ขอให้หลงเจริญเจริญนะลูกนะที่มาทำให้เด็ก กินได้กินขอให้รวยรวย อย่าให้เจ็บให้ไข้นะลูก
ครับ หัวหอมทุกคนมาหอมเลยเร็ว ไหนโอ้ยเอาหัวไปชนเอาหัวไปชนทำไมเอามาตรงนี้เร็วหอมนะ มากอดพ่อเร็วกอดพ่อพ่อไปแล้วกอดโอเคเป็นเด็กดีทุกคนนะครับบายบ๊ายบายคุณผู้ชมก่อนบ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกับเตาถ่านปันสุขนะครับแล้วก็เดี๋ยว EP หน้านะครับ EP หน้า เราจะไปมอบความสุขให้กับใครแล้วก็ทำกับข้าวอะไรให้เขากินแล้วก็เขาจะมีเรื่องราวอะไรมาถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกันด้วยบ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย